Cathay Pacific หรือ Cathay Pacific เป็นสายการบินหลักของฮ่องกงที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและเป็นหนึ่งในสายการบินที่มีชื่อเสียงระดับโลก ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1946 โดยนักธุรกิจชาวอเมริกันรอยซี ฟาเรลและนักบินชาวออสเตรเลียซิดนีย์เอช เดอคานซูฟทั้งคู่เริ่มต้นจากการขนส่งสินค้าระหว่างจีนกับออสเตรเลีย ก่อนจะพัฒนาเป็นสายการบินเชิงพาณิชย์ที่ให้บริการผู้โดยสารเต็มรูปแบบ ชื่อ คาไทย มาจากคำโบราณที่หมายถึงประเทศจีน ส่วนแปซิฟิก เป็นชื่อที่สื่อถึงวิสัยทัศน์ของผู้ก่อตั้งที่หวังจะให้สายการบินนี้สามารถบินข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกในอนาคต และด้วยเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่สายการบินนี้จึงเติบโตขึ้นเรื่อยๆจากจุดเล็กๆจนกลายเป็นผู้นำของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก พัฒนาอย่างต่อเนื่องสู่ระดับโลก Cathay Pacific ไม่เคยหยุดพัฒนาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1980 สายการบินเริ่มขยายเส้นทางสู่ยุโรป อเมริกาเหนือออสเตรเลียและแอฟริกาด้วยฝูงบินที่ทันสมัยและบริการที่มีมาตรฐานสูง จุดแข็งของสายการบินอยู่ที่คุณภาพการให้บริการที่ใส่ใจในรายละเอียดและความปลอดภัย Cathay Pacific ได้รับรางวัลมากมายรวมถึง สายการบินยอดเยี่ยมของโลก จากสกายแทร็กหลายปีซ้อนอีกทั้งยังเป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้งของพันธมิตรการบิน Oneworld ซึ่งช่วยเพิ่มความสะดวกให้กับผู้โดยสารทั่วโลกในการเชื่อมต่อเที่ยวบินต่างๆได้อย่างราบรื่น ฝูงบินและนวัตกรรม ปัจจุบัน Cathay Pacific มีฝูงบินที่ทันสมัยเช่น Airbus A350 A330 และ Boeing 777 ซึ่งให้บริการในเส้นทางระยะใกล้และระยะไกล โดยเน้นความสะดวกสบายของผู้โดยสารเป็นหลัก เครื่องบิน A350 โดยเฉพาะถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่ใช้เทคโนโลยีประหยัดพลังงาน ลดเสียงรบกวน และลดมลภาวะทำให้ Cathay Pacific ได้ชื่อว่าเป็นสายการบินที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม ในด้านบริการบนเครื่อง Cathay Pacific ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสายการบินที่มีอาหารและเครื่องดื่มที่มีคุณภาพ โดยเฉพาะในชั้นธุรกิจและชั้น First Class ที่มีเมนูอาหารจีนกวางตุ้งต้นตำรับ และเครื่องดื่มพรีเมียมพร้อมที่นั่งที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนราบเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ความท้าทายและการฟื้นตัว แม้ Cathay Pacific จะเคยเผชิญกับความท้าทายหลายครั้ง เช่นวิกฤตเศรษฐกิจโลกการแข่งขันจากสายการบินต้นทุนต่ำ รวมถึงผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ที่ทำให้การเดินทางทั่วโลกหยุดชะงัก แต่ Cathay Pacific ยังคงรักษาความมั่นคงและวางกลยุทธ์การฟื้นตัวอย่างชาญฉลาด สายการบินได้ปรับโครงสร้างการบริหาร ลดต้นทุนเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการและลงทุนในระบบดิจิทัลเพื่อให้พร้อมรับมือกับยุคใหม่ของการบินและตอบสนองความต้องการของผู้โดยสารที่เปลี่ยนไป Cathay Pacific กับประเทศไทย ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในจุดหมายสำคัญของ Cathay Pacific โดยมีเที่ยวบินตรงระหว่างฮ่องกงกับกรุงเทพมหานคร หลายเที่ยวต่อวันรวมถึงเส้นทางรองอย่างเชียงใหม่และภูเก็ตอีกด้วย ความนิยมของสายการบินนี้ในหมู่นักท่องเที่ยวและนักธุรกิจไทยมาจากการให้บริการที่ตรงเวลา ที่นั่งสบายและการเชื่อมต่อไปยังเมืองต่างๆทั่วโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้ง Cathay Pacific ยังมีโปรแกรมสะสมไมล์เอเชียไมล์ที่เชื่อมต่อกับสายการบินพันธมิตรอีกหลายแห่ง ทำให้ผู้โดยสารสามารถสะสมและแลกคะแนนได้ง่ายดายยิ่งขึ้น บทสรุป Cathay Pacific คือหนึ่งในสายการบินที่เป็นตัวแทนของความเป็นมืออาชีพและคุณภาพระดับโลก ด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนานการให้บริการที่เน้นผู้โดยสารเป็นศูนย์กลาง และการปรับตัวให้ทันต่อยุคสมัย ทำให้ชื่อของ Cathay Pacific ยังคงโดดเด่นในวงการการบินโลกไม่ว่าจะเป็นการเดินทางเพื่อธุรกิจหรือท่องเที่ยว Cathay Pacific ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของนักเดินทางทั่วโลกเสมอ